เราเกิดมาช้าเกินไปจึงได้ยินแค่เรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมา เราไม่ได้เห็นลักษณะมหาบุรุษ อีกทั้งพุทธลีลา ไม่ได้ฟังพระธรรมเทศนา โปรดเราให้ได้บรรลุธรรม แต่อีกไม่นานเท่าใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นา ผู้ทรงมีพระฉัพพรรณรังสี แผ่ครอบไป หมื่นโลกธาตุตลอดเวลา ทรงพระนามว่า พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร
เรามาทวนกันนิดหนึ่งนะจ๊ะ ช่วงที่สี่ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของการมาเกิดขึ้นของโลก ถือเป็นช่วงเวลาที่โลกเจริญขึ้น จนมีสิ่งมีชีวิตปรากฏขึ้นบนโลก อ๋อ กว่าจะมีสิ่งมีชีวิตปรากฏเกิดขึ้นนี่ ต้องช่วงท้าย ซึ่งเราจะเรียกช่วงนี้ว่า
อายีอสงไขยกัป
ถูกต้องจ้ะ วิวัฒฐาเยสงไขกับหมายถึงช่วงเวลาที่โลกได้พัฒนาขึ้น เรียบร้อยจนเข้าสู่สภาวะปกติ หรือช่วงเวลาที่กลับเจริญขึ้นจนทุกๆสิ่งทุกอย่าง บนโลกเข้าสู่สภาวะปกติ เห็นว่าไม่ได้ใช้เวลาสั้นๆแค่ไม่กี่วันเลยในการสร้างโลก ไม่มีใครมาเสกมาเป่า หรือมาเนรมิตหรือดลบันดาลอะไร นี่จ้าต้องศึกษา เอาไว้สำหรับบอกคนที่ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้ศึกษาและก็ไม่อยากจะรู้นั่นแหละ ดีอย่างนั้นดี อย่างนั้นเนาะ แต่ผู้รู้ไม่ผู้ที่ก็รักเหตุรักผลเนี่ย เขาก็จะต้องศึกษาเรียนรู้ไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลงทรง บรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเพราะนั้นสัพพัญญุตญาณของพระองค์จึงเห็นได้ แม้แต่พระอรหันตสาวกก็ยังเห็นอย่างนี้ได้ เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรม หรือที่พระองค์ทรงสอนมาเนี่ย ได้ แล้วก็ผู้ที่ได้ฌานสมาบัติ ยังได้เลย นี่ ที่จะไปศึกษาเงี้ย ยกเว้น ผู้ที่ไม่ได้อะไรเลยนั่นแหละ ถึงจะมัวนิ่มเด้อ พอเราได้ทราบถึงความแตกต่างช่วงเวลาในแต่ละอสงไขยกัปแล้ว เราก็ลองมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอันตรกัปนี่ทวนนิดหนึ่งนะจ๊ะ ซึ่งเป็นหน่วยของเวลาที่ถูกแบ่งย่อยออกมาจาก
อสงไขยกัป
ถูกต้องจากอีกทีหนึ่ง ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆ เราก็มาลองสมมุติกันต่อว่าถ้าเราเอาเค้กที่ถูกตัดแบ่งออกมาเป็นสี่ส่วน ซึ่งก็คือสี่อสงไขยกัป มาตัดแบ่งย่อยนี่เอาแต่ละส่วนนะจ๊ะ ให้มีขนาดที่เล็กลงไปอีก นี่สี่ส่วนเอามาแบ่งไปอีก โดยให้แต่ละส่วนหรือในแต่ละอสงไขยกัปแต่ละชิ้นนั่นนะจ๊ะ ยังถูกตัดแบ่งย่อยมาอีกหกสิบสี่ส่วน หกสี่ ซึ่งในแต่ละส่วนที่ถูกตัดแบ่งย่อยออกมานี้ก็คือ ใช่จ้ะอันตรกัปนั่นเอง เพราะฉะนั้นในหนึ่งอสงไขยกัปก็จะมีจำนวนอันตรกัปเท่ากับ
หกสิบสี่อันตรกัป
ถูกต้องจ้ะและในหนึ่งมหากัป ซึ่งมีอยู่สี่อสงไขยกัป จึงมีจำนวนอันตรกัปเท่ากับ
สองร้อยห้าสิบหกอันตรกัป
ถูกต้องอย่าสองห้าหกนี่นะ อืม ว่าเราได้ทราบถึงที่มาที่ไปของอันตรกัปกันแล้ว เราก็มาดูความหมายคำว่าอันตรกัปกันต่อว่ามันคืออะไร นี่ดีไหม อันตรกัปก็คือ ช่วงระยะเวลาที่เท่ากับ หนึ่งรอบของการเพิ่มและการลดของอายุมนุษย์ อ่ะทวนตรงนี้นิดหนึ่งนะจ๊ะ อันตรกัปก็คือ ช่วงระยะเวลาที่เท่ากับ หนึ่งรอบของการเพิ่มและการลดของอายุมนุษย์ ตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งจะเริ่มนับตั้งแต่ช่วงเวลาที่ อายุขัยของมนุษย์ยืนยาวที่สุด นั่นคือในโลกนี้อายุขัยมนุษย์ยาวที่สุดนั่นก็คือหนึ่งอสงไขยปี
โอ้
ไม่ใช่มีคนเดียว ยุคนั้นทั้งโลกเลย
โอ้
มนุษย์ทั้งโลกยุคนั้นนี่ อายุของแต่ละคนหนึ่งอสงไขยปี
โอ้โห
และลดลงไปเรื่อยๆจนถึงช่วงเวลาที่อายุขัยของมนุษย์เหลือเพียงแค่สิบปี ไขขึ้นไขลงเราคงจำของเก่าได้
ครับ
จำได้ใช่ไหมจ๊ะ จะได้อายุขัยก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น จนถึงช่วงเวลาที่มนุษย์มีอายุขัยถึงหนึ่งอสงไขยปีครั้งหนึ่ง ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็คือหนึ่งรอบอสงไขยปีนั่นเอง คือนับจากหนึ่งอสงไขยปีมนุษย์ลดลงมาจนถึงอายุสิบปีจากนั้นก็ขึ้นไปอีกถึงหนึ่งอสงไขยปี ซึ่งจะเรียกว่าหนึ่งรอบ อสงไขยปีนั่นเองหรือ
หนึ่ง
ใช่จ้ะ หนึ่งอันตรกัปตามทันไปจ้ะ
ห้า
เอาอีกไหม
เอาอีก
นี่เนาะ ดังนั้นในมหากัปหนึ่งหนึ่งจึงใช้ระยะเวลา เท่ากับ การไขขึ้นและไขลง ของอายุไขเฉลี่ยมนุษย์ ถึง สองร้อยห้าสิบหกรอบตามทันไหมจ๊ะ
ห้า
นี่ สองร้อยห้าสิบหกรอบ นี่จ้ะสองร้อยห้าสิบหก รอบของอะไรจ๊ะ
กองอากาศขึ้นลงของมนุษย์
นั่นที่สองห้าหกของของ
อันตรกัป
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 คือ
มหากัป หนึ่งมหากัป
อ่า อันนี้แค่ทวนย้อนกันไปเท่านั้นเนี่ย
อากัปหนึ่งมหากัป
ตามทันหรือเปล่าจ๊ะ
ผ่านครับ
มาถึงตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า ระยะเวลาหนึ่งมหากัปนั้น ยาวนานมากๆคือช่วงระยะเวลานี้ครูไม่อยากให้จำจึงอยากไปช้าๆนิดหนึ่งนะจ๊ะ เราจะได้มีเวลาทบทวนทุกวันทุกวันดีไหมจ๊ะ
ดี
มาถึงตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าระยะเวลาในหนึ่งมหากัปนั้น ยาวนานมากๆพูดได้ว่ามากที่จนเราไม่สามารถ จะนำตัวเลขใดๆในโลกใบนี้มาแสดงให้ พวกเราเข้าใจกันได้ นั่นหนึ่งมหากัปนะจ๊ะ ถึงแม้ระยะเวลาหนึ่งมหากัปจะยาวนานมากๆขนาดไหน แต่การสร้างบารมีของพระบรมโพธิสัตว์ที่ปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ละพระองค์นั้นน่ะ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการสร้างบารมีอย่างน้อย ยี่สิบอสงไขยมหากัป กับอีกเศษแสนมหากัป ก็ใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมากๆเลย ไปจ้ะ แค่เราคำนวณว่าหนึ่งมหากัปนั้นเท่าไหร่เนี่ย เท่ากับสองร้อยห้าสิบหกรอบอสงไขยปีใช่ไหมจ๊ะ แล้วถ้ายี่สิบอสงไขยมหากัป กับเศษอีกแสนมหากัป มันสิยาวขนาดไหน ก็จะมีการมาเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง นี่มันสิยาวขนาดนี้ เพราะฉะนั้นนี่นะ การมา บังเกิดเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา มาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าเป็นบุคคลผู้ประเสริฐอย่างยิ่งมีบุญมากเลย นี่จ้ะมีบุญมากเลย เราเอาเอาทีละนิดนะจ๊ะเพราะว่ามันจะต้องทำความเข้าใจไม่อยากให้ฟังผ่านๆนะ แล้วอย่าเอาแค่ฟังผ่านๆอ่าเราอยากให้เราเอาทำความเข้าใจกันดีกว่านะจ๊ะ อืม นี่
ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียว ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี The only one. The only one channel.